ใกล้ถึงแล้วยาย
ไก่อย่างเนี้ยโอ้โห
อ้าวเฮ
นานจ้ริงเลย
เฮ้
เป็นไงมั่ง เดินทาง ไม่นาน
สายตายายไม่ค่อยดี ถึงแล้วยายถึงแล้ว
แก่แล้ว เออเออเงอชาเออเงอเงยฝ่ายยายหมอตำเยละแก่งำเหงอะนี่กินมากปากเปิดหน้าเลื่อมใส
เฮ้อ
เป็นไงนะเฮ้
อ้าว
ว่าไงเล่า
เออ
ลืมเนื้อแล้ว
ไม่ใช่ลืม
มันเดินทางมาไกลไอ้หนู
งงงงนิดนึงนี่เห็นท้องแก่จะคลอดสักวันนี้แหละเออ
เออ ยายนี่ชำนาญการทำคลอดเด็กไม่เคยรอดเลยก็สักราย
อ้าว
ฮะ
ทำไมอ่ะ ให้มาทำคลอดจะไม่รอดได้ยังไง
รอดรอดยายหมายถึงว่าแถวย่านวันนี้เนี่ยอุตรดิตถ์พิโลกโขทัยเนี่ยผ่านมือยายมาหมด
อ๋อจ้า
ยายนี่ชำนาญการทำขอดเด็กออกมาลอดกันก็ทุกราย
นั่น
เป็นศิษย์ดีก็ต้องมีครู เป็นหมอดีก็ต้องมีครูนี่เจ้าภาพคงรู้อยู่แก่ใจ
ถ่านไม้หมด เอาถ่านไม้ ถ่านไม้เปลี่ยนหน่อยเร็ว
เสียงแม่ร้องคางอยู่ที่กลางบ้านเสียงแม่ร้องคางอยู่ที่กลางบ้านยายรีบลงลานขึ้นหัวบันได
ถ่านไม้ หมด แน่
คว้าขาหมานึกว่าดนฟืนแล้วก็ไล่คนอื่นแล้วไปจุดไฟ
โอ้โห ระวังระวัง
ไปก่อฟืนก่อไฟกันแจ้งเรียบร้อย
เดี๋ยวจัดการให้ยายเอ้ย
เออ เดี๋ยวยายจัดการเองบนบ้านเนี้ย
เออ จ้า อุ้ย
โอ้ยเจ็บมากไหมหนอ
เตรียมของให้ครบ
โอ๊ยเจ็บมากไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วเข็ดแล้วเข็ดแล้วเข็ดแล้วโอ๊
โอ
ย้
ย อีตอนเอาข้าวมึงไม่ร้องอย่างนี้แล้ว
โอ๊ย
อยากจะทำน้ำมนต์ละอ่านองค์การองคุลีมารยายจำได้
เฮ้เฮ้
เดี๋ยวทำน้ำมนต์ก่อน
เตรียมให้ครบยายจ๋าโอ้โห เอาเข้าแล้ว
โอ๊ยยาย
กระเด็น
อะไร
แฉะ
มัน
ล่ะ
ไปหมดแล้ว
ขอโทษทีหนู
ทำให้ดียายอย่าให้เกิดอันตรายใดๆกับแม่ลูกนะยายนะ ลักษณะ เป็นหมอมืออาชีพนี่ท่องคาถา ปลุกเสกเวทมนต์ใหญ่โตเลยเอาได้ซองไม่หยุดไม่หย่อนยายจ๋าแสดงให้สุดฝีมือนะ
สาธุจ้า เดี๋ยวจะทำน้ำมนต์นะอ่านองค์การองคุลีมารยายจำได้นะโผโมหลุดพุทธผุตตาคอนยาไอ้คอดออกมาไวๆพญานกออกไปบอกว่ากาน้ำเด็กน้อยขวางถ้ำทำก็ยังไง
ดูซิดูให้ดี
ไหน
ดูให้ด
ไหนยายีดูที
โอ๊ย โอ๊
โอ้โห
อยากจะดูว่ามดลูกมันเปิดหรือยัง
ดูใกล้ชิดจังเลย
ตาไม่ค่อยดีสายตามันสั้น
เด็ก เด็กกลับหัวยังดูให้ดี
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะอีหนูนอนดีๆลูก
โอ้โห
นอนดีๆ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวยายทำให้
เออดูสีดูสีกลับหัวยังเด็กอ่ะ เฮ้ย โอ้โห แม่คุณ เอาให้ดี
โอ้โหยาย
อะไรอ่ะ
แปรงฟันบ้างไหมเนี่ย
อ๋อยายแปลงทุกปีหนู
โอ้ปีละครั้ง
ปีครั้งเดียวพอแปลงเยอะฟันมันก่อน
อย่าลืมทานนะทานหมดจ้าเอาทานมาเปลี่ยนไม้หน่อย
ทำน้ำมนต์หันมาปนยา ทำน้ำมนต์แล้วหันมาปนยาเก็บมาจากป่าเจ้าหน้าสมุนไพร
เป็นไงมั่ง โอ้โห เอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดซับเหงื่อให้ดี โอ้โห
แหมมันคลอดยากจริงเลยท้องเนี้ย
นี่ ผ้าเช็ดหน้าเลยแปลกๆ
ผ้าเช็ดหมากยาย โอ้ยร้องจริงเลย ร้องมากจริงเนี่ยมึงอะ หันน้ำมนต์แล้วยายมาปรุงยาเก็บมาจากป่าเท่านั้นสมุนไพร นี่แห้วหมูกระทกลก แห้วหมูกระทกลก ทั้งใบบัวบกเอามาโขกใส่ น้ำปลาดีขิงขิงขา น้ำปลาดีทั้งขิงขารสดีอย่างว่าเอามาเหยาะใส่ จะขอจังเหรอเดี๋ยวยายจับท้องก่อนนะ
โอ้โห เป็นไงบ้างเอา
โอ้โห
โอ้ยแม่คุณแม่ทูลกระหม่อมทนเอาหน่อยนะแม่เนาะ คลอดซะตอนนี้ใจเย็นๆ
ไอ้หนูไอ้หนู ลูกมึงสร้างคอนโดอยู่ในนี้ไง แล้วยายทำคอไทยไม่เจ็บแล้วหนูแป๊บเดียว
เออ
เร็วเร็วยายไม่ไหวแล้ว
สับเสร็จทุกอย่างใส่หม้อต้มช่วยกันพัดลมจะได้เดือดไวๆ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เสร็จแล้วทุกสิ่งโยนทิ้งไปใครกินและตายยายไม่รับรอง
<laughs> อุ้ยโยนทิ้งทำไมเนี่ย